กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Twitter TikTok และโลกโซเชียลอื่นๆ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพประเทศไทยนี่ก็แปลก ผมนี่ไม่ต้องการเอาหน้าผมมาเป็นบรรทัดฐานในการใช้สติปัญญาความฉลาด แต่ผมจะเอาหนังสือนี่นะครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ มาอ่านมาอ้างอิงเสมอโดยใช้เสียงของผมนี่แหละนำทางไป พระราชบัญญัติจัดตั้งศาล ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญนี่เขาเรียกว่า พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วในชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมเชื่อไหม การที่ไม่มีพระราชบัญญัติจัดตั้ง มีอยู่ศาลเดียวครับ ซึ่งผมใช้คำว่าศาลเถื่อน นั่นคือศาลรัฐธรรมนูญที่จะวินิจฉัย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในวันพรุ่งนี้ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ มาตรา สองร้อยสิบหก วรรค หก มาตรา สามร้อย วรรค ห้า มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เขียนไว้ชัด การที่จะมีศาลในประเทศนี้ได้จะต้องมีพระราชบัญญัติจัดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นศาลปกครองศาลทหารศาลแขวงศาลยุติธรรมศาล อาญาทุจริต นั่นคือหลักของรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดและก็มีพระราชบัญญัติเป็นกฎหมายรองลงมา ตอนนี้ท่านผู้ฟังได้ข่าวไหมครับว่ากระทรวงคมนาคมโดยนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีก็มอบให้ผู้ตรวจการแผ่นดินพิจารณาวินิจฉัย คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด ที่วินิจฉัยเรื่องการจ่ายค่าสินไหมค่าโง่ทางฮบเวน เกือบ สามหมื่น ล้าน ปรากฏว่ามันมีช่องอยู่ครับ ตามพระราชบัญญัติ จัดตั้งและวิธีการพิจารณาของศาลปกครองข้อ หก มาตรา หก บรรดาระเบียบ ที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดตามมาตรา สี่สิบสี่ และมาตรา หกสิบหก ต้องส่งให้สภาผู้แทนราษฎรในวันที่ออกระเบียบดังกล่าว ปรากฏว่าศาลปกครองสูงสุดเพื่อนผมเป็นรองประธานตัวเก่งประธานอยู่นี่ลืมครับหรือไม่ได้ส่ง ก็ไม่ใช่ตัวเขาหรอกก็คนอื่นแหละครับก็ประมาท เป็นช่องว่างที่ทำให้นายศักดิ์สยามชิดชอบบอกว่าจะไม่จ่ายเงิน ตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดเห็นไหมครับท่านที่เคารพ ยายช้อยนี่เป็นยายของคุณลำดวนเพื่อนผมเองอยู่เชียงรายถูกอบต.เรียกเงินคืนแสนกว่าบาทข้อหาไปรับเงินหกร้อยบาท บำนาญคนชราซ้ำซ้อนกับบำเหน็จตกทอดของลูกชายที่ได้รับอยู่แล้ว ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ก็เขียนชัดว่าสวสส รัฐมนตรีหนึ่งร้อยแปดสิบหกนายกรัฐมนตรีต้องไม่รับเงินซ้ำเงินซ้อนจากหน่วยงานของรัฐ แล้วก็มีการยกเว้นไว้แล้วว่าเงินบำนาญไม่เกี่ยว มีคนชราหกร้อยบาทแกเป็นลมสามตลบปรึกษาผมเห็นไหมครับท่านที่เคารพ ชาวบ้านชาวช่องไม่มีทางที่จะเอารัฐธรรมนูญไปอ้างได้แต่พอสมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรับพังเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญสองผัวเมียแสนห้าแสนสองเงินเดือนสมาชิกวุฒิสภาก็ไปอีกแสนกว่าลูกพ่วงอีกแปดคนรวมแล้วเดือนละห้าแสนกว่าบาทเพื่อนผมเป็นตุลาการชั้นผู้ใหญ่ชี้หน้าด่าเลยบอกมณฑลอย่าไปพูดส่งเดช ไม่มีทางรับได้ผมว่าแล้วท่านไปอ่านแล้วยังมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แกก็ทำอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพผมนี่มาพูดซ้ำพูดซาก พูดบ่อยนั่นคือมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เขียนไว้ชัดว่าศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นศาลได้ต้องมีพระราชบัญญัติจัดตั้ง ปรากฏว่าไม่มีครับท่านที่เคารพทีนี้จะทำยังไง ก็เพราะนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์นายสมัครสุนทรเวชนายบรรหารศิลปอาชา นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกฆ่าโดย ใครก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ศาลซึ่งไม่มีทั้งพระราชบัญญัติจัดตั้งตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สองร้อยสิบหก วรรคหก วิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญในระหว่างที่ยังไม่ได้มีการตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจออกข้อกำหนด เกี่ยวกับวิธีพิจารณาและการทำคำวินิจฉัยได้แต่ทั้งนี้ต้องตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญดังกล่าวให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ใช้รัฐธรรมนูญนี้ผมพูดหลายครั้งหลายคราแต่ว่าไม่มีใครสนับสนุนเลยครับ นี่ ชัดเจนนะครับท่านที่เคารพครับ ราชกิจจานุเบกษาเล่มที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ตอนที่สี่สิบเจ็ดก หน้าหนึ่งวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบครบหนึ่งปีก็คือยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สส ตายไปร้อยเก้าศพ นายกรัฐมนตรีสี่ศพ แล้วก็ต่อมาพรรคไทยรักษาชาติต่อมาพรรคอนาคตใหม่ตายไปเป็นขโยงไม่พูดเลยว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ศาลเมื่อไม่ใช่ศาลมันจะสอดคล้องกับนักวิชาการกรมเจ้าท่า เซ็นใบอนุญาตเรือโดยไม่ได้รับมอบหมายจากอธิบดี ผิดวินัยร้ายแรงถูกไล่ออกจากราชการปลัดเทศบาลป่าตอง ถูกนายอำเภอกล่าวหาว่าไม่ได้มอบอำนาจให้ลงนามแทนประธานสุขาภิบาล ก็จึงต้องถูกเสียตำแหน่งปลัด กระทรวงมหาดไทยไปท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพนี่มันบรรทัดฐานอยู่ตรงไหนกันแน่สวัสดีครับ